คลิปนี้เหมาะกับทุกเพศทุกวัย เป็นคู่มือการเรียนและการใช้ชีวิตให้พ้นวิกฤตน้ำท่วม
เรียนรู้ท่วมหัวสร้างตัวเป็นยอดตอนที่สอง เรียนรู้โรครับน้ำท่วม เชื่อหรือไม่ว่าน้ำท่วมไทยยังห่างไกลจากคำว่ามหาอุทกภัยโลก แม้เหตุการณ์อุทกภัยในกรุงเทพกำลังจะคลี่คลายลงแล้ว และได้ถูกบันทึกไว้ว่าเป็นมหาอุทกภัยครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย เชื่อหรือไม่ว่าเหตุการณ์ที่เราบอกว่าน่ากลัว ยังเทียบไม่ได้กับ ห้า อันดับมหาอุทกภัยระดับโลก อันดับที่ ห้า คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า สองเขื่อนของแม่น้ำหงหรือในประเทศจีนแตก อันดับที่ สี่ คริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง น้ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือนและชุมชนมากมายที่เมืองไคเฟิง อันดับที่ สาม คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด เขื่อนกั้นน้ำใกล้เมืองไคเฟิงถูกทำลาย เพื่อสกัดกั้นทหารญี่ปุ่น ทำให้มีผู้เสียชีวิต แปดแสน คน อันดับที่ สอง คริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด มีฝนฤดูใบไม้ผลิประกอบกับหิมะที่หลอมละลาย ทำให้น้ำทะลักคัน ประชาชนหลายหมื่นคนเสียชีวิตทันที ส่วนอีกล้านคนก็มาจบชีวิตลงด้วยภัยของความอดอยาก อันดับที่หนึ่ง คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด แม่น้ำเหลืองล้นตลิ่ง ประชาชนกว่า แปดสิบ ล้านคนไร้ที่อยู่อาศัย มีผู้เสียชีวิตจากน้ำท่วม อดอยาก และโรคติดต่อมากถึง สี่ ล้านคน จะเห็นว่าเหตุอุทกภัยครั้งที่เกิดขึ้นนั้น แท้จริงแล้วเกิดขึ้นในประเทศจีนทั้งหมด ในเมื่อสิ่งที่เลวร้ายที่สุดได้เกิดขึ้น ยังมีคนสามารถฟันฝ่าวิกฤตนั้นไปได้ แล้วประเทศไทยที่ได้ชื่อว่าเป็นประเทศแห่งรอยยิ้มอย่างเรา ทำไมจะผ่านมันไปไม่ได้ ถึงเวลานี้เราสามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่มีมวลน้ำใหญ่ไหลมาประชิด และกำลังค่อยๆไหลจากเราไปได้แล้ว แต่แน่นอนว่าไม่มีอะไรในโลกนี้ที่จะโรยด้วยกลีบกุหลาบไปซะหมดค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่วัยทีนอย่างเราจะต้องตั้งสติเพื่อตั้งรับ เห็นจะหนีไม่พ้นเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ ดังนั้นมาดูกันบ้างดีกว่าค่ะว่า ห้าโรคที่มีคนเป็นกันเยอะรับน้ำท่วมมีอะไรกันบ้าง หนึ่ง โรคน้ำกัดเท้าและผื่นคัน จากรายงานของกระทรวงสาธารณสุขพบว่าจากเหตุการณ์น้ำท่วมตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นมา พบผู้ป่วยกว่า สองแสน ราย ส่วนใหญ่ป่วยเป็นโรคน้ำกัดเท้าและผื่นคัน ผู้ที่เป็นโรคนี้จะมีอาการคันจากเชื้อราที่มาจากการแช่อยู่ในน้ำเป็นเวลานานๆ โดยเชื้อราจะทำให้ผิวหนังลอกเป็นขุย เกิดผื่นที่เท้า ผิวหนังที่เท้าเกิดพุพอง นิ้วเท้าหนา พบบ่อยที่ซอกนิ้ว แต่อาจลุกลามไปถึงฝ่าเท้าและเล็บได้ค่ะ คณะแพทย์จากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์แนะนำว่าควรล้างเท้าให้สะอาดด้วยสบู่ และเช็ดให้แห้ง ใส่ถุงเท้าที่สะอาดไม่เปียกชื้น สอง โรคไข้หวัด ผู้ที่ป่วยเป็นไข้หวัดจะมีอาการจามและน้ำมูกไหลนำมาก่อนนะคะ มีการระบาดหนักในช่วงฤดูหนาวหรือในพื้นที่ที่มีอากาศเย็น เชื่อไหมคะ โดยเฉลี่ยแล้วเด็กๆจะเป็นไข้หวัด หกถึงสิบสอง ครั้งต่อปี ผู้ใหญ่จะเป็น สองถึงสี่ ครั้ง ส่วนผู้หญิงจะเป็นบ่อยกว่าผู้ชายค่ะ เนื่องจากมีความใกล้ชิดกับเด็ก คนสูงอายุ แต่ในสถานการณ์ที่เคยมีน้ำท่วมขังเช่นนี้ ทำให้เปอร์เซ็นต์ผู้ที่ป่วยเป็นโรคไข้หวัดได้มีมากขึ้นเป็นเท่าตัวเลยทีเดียวค่ะ ดังนั้นวิธีการดูแลรักษาก็คือ ให้พักและดื่มน้ำมากๆนะคะ สาม โรคเครียดและวิตกกังวล โรคเครียดเป็นสิ่งที่คนเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยเฉพาะสถานการณ์แบบนี้ หลายคนจะรู้สึกคิดมากและกังวลไปหมด พรุ่งนี้เราจะทำอะไร หลังจากน้ำลดแล้วเราต้องทำยังไงหลายปัญหาหลายทางแก้จึงวนเวียนอยู่ในหัวเราตลอดเวลา ส่งผลให้ขณะนี้ยอดผู้ป่วยที่เป็นโรคเครียดวิตกกังวลมีสูงถึงกว่าแสนราย โดยแบ่งตามอาการคือเครียดกว่า หกพัน ราย ซึมเศร้าอีกถึง เจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง ราย และเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายสูงกว่า สองพัน รายค่ะ ดังนั้นควรแก้ไขโดยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ อย่าพึ่งสารอาหารใดสารอาหารหนึ่งนะคะนอกจากนี้เราควรพยายามออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และพักผ่อนให้เพียงพอ ที่สำคัญอย่าลืมให้กำลังใจคุณพ่อและก็คุณแม่ ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ สี่ โรคอุจจาระร่วง ตามปกติผู้ที่ป่วยเป็นโรคอุจจาระร่วง จะมีการถ่ายอุจจาระเหลวมากกว่า สาม ครั้งต่อวัน หรือมูกปนเลือด ถ่ายเป็นน้ำมากกว่า หนึ่ง ครั้งต่อวัน ทำให้ร่างกายขาดน้ำและเกลือแร่ อาจทำให้ช็อกหมดสติ การรักษาเมื่อเริ่มมีอาการอุจจาระร่วง ให้รีบผสมน้ำตาลเกลือแร่ดื่มทันทีเลยนะคะ การป้องกันก็ควรรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ ไม่มีแมลงวันตอมค่ะ อย่าลืมดื่มน้ำต้มสุกหรือน้ำสะอาด ล้างมือให้สะอาดทุกครั้งก่อนปรุง หรือก่อนรับประทานอาหาร ที่สำคัญควรถ่ายอุจจาระในส้วมที่ถูกสุขลักษณะนะคะ ห้า โรคตาแดง โรคตาแดงยังเป็นอีกโรคหนึ่งที่กรมควบคุมโรคประกาศแจ้งเตือนว่าเป็นโรคพึงระวังในระหว่างน้ำท่วมค่ะ เพราะโรคนี้สามารถติดต่อได้ง่ายมากๆ ใช้เสื้อผ้าหรือสิ่งของร่วมกับผู้ป่วยก็สามารถติดเชื้อได้แล้วนะคะ ผู้ป่วยโรคตาแดง ตาขาวจะมีสีแดงเรื่อๆ น้ำตาไหล เจ็บตา และมักมีขี้ตามาก ซึ่งเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียมาพร้อมกันนั่นเองค่ะการป้องกันทำได้โดยล้างมือด้วยน้ำและสบู่ให้สะอาดอยู่เสมอ ไม่คลุกคลีใกล้ชิด และหมั่นดูแลรักษาความสะอาดของร่างกาย สิ่งของเครื่องใช้ เช่น เสื้อผ้า ผ้าเช็ดตัว ผ้าปูที่นอน ปลอกหมอน ก็ต้องทำให้สะอาดอยู่เสมอค่ะ และนั่นก็เป็นห้าโรคที่เมื่อเกิดน้ำท่วมครั้งใด ก็มักจะมากับน้ำท่วมทุกทีค่ะ เหนือสิ่งอื่นใด สุขภาพกายและสุขภาพใจที่แข็งแรง เปรียบเสมือนวัคซีนสำคัญที่จะช่วยทำให้เราผ่านพ้นวิกฤตในครั้งนี้ไปได้ ดังนั้นเราจึงควรหมั่นออกกำลังกาย ดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอ ไม่ว่าใครก็อยากมีชีวิตที่กลับมาเป็นปกติสุข แต่เราไม่ควรไว้วางใจในทันทีที่สถานการณ์น้ำคลี่คลาย ทางที่ดีที่สุดคือ ควรติดตามข่าวสารด้านสาธารณสุขอย่างต่อเนื่อง และป้องกันตัวเองด้วยการบริโภคอาหารที่ปรุงสุก สะอาด ถูกสุขลักษณะ ปลอดภัยเมื่อไม่ประมาทนะคะ